เออเออนักวัน มากับทางพ้นอำชองนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ สวัสดีครับผมสวัสดี
ช่องอภพลครับช่องอภพล
เดี๋ยวเดี๋ยวเออวางไหนเนาะ
Channel
ระวังเหยียบขิงว่าขิงว่า
ดีมาก
ครับ
ไปไหน
สวัสดีครับ
โอ้ท่านผู้ชม
อืม
ครับแต่ตัวสิมาหอด คือหนทางมันไกลเนาะพอดีผมก็ขับรถมาหอดก็น้องอามน้องอามเพิ่นก็ไปธุระกรุงเทพพอดี
แมน แมน แมนครับผม
ก็สัวสิมาพร้อมกันนี่ก็ค่ำพอดีครับท่านผู้ชม
ครับผม
แต่ว่าผมก็ว่ามาขอโชคอยู่แม่ตะเคียนนี่ลำตะคองตอนค่ำๆนี่อากาศเย็นๆจังซี่
ครับ ครับ
แม่ตะเคียนนี่ลำตะคองเพิ่นผู้งามอยู่แล้วเพิ่นจะต้องให้โชคเฮาอยู่แล้วครับ
เออเดี๋ยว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  แต่ก็อันแต่ก็
อะไรก็
ฟังไฟใส่ขิงว่าอย่างเนี้ย
ว่าคุณคุณคุณ
เอาวิ
background
เออ
<laughs> มา
background
เอา background เหรอ
แบกกาว
background อยู่ทางคุณ
อ๋อ
อ๋อ background อยู่ทางพุ้นนะครับ
เออครับครับ
อ่า
อ่า คืออยากท่านผู้ชมเห็น
อ่าวินมา
เห็นชุดที่
ครับครับ
อ่าครูเพิ่นที่แวะมากราบไหว้แม่ตะเคียนยามตะคองนี่
ครับผม
เพิ่นมีความศรัทธาเราก็ได้โชคลาภไปเบิ่งแต่ชุดกับพ่อกับท่านผู้ชมนี่เพิ่นมาถวายว่ามันไม่หน่อยได้ครับนี่แต่ชุดงามๆครับท่านผู้ชมนี่
ครับผม อื ม
นี่ครับ ผมว่ามาครั้งนี้
ครับ
ท่านผู้ชมบ่ผิดหวังแน่นอนครับเพราะว่าผมก็บ่ได้มาหลายงวดแล้วน้องอาร์มก็มาแน่
อืม ครับผมแมน อ่ะก็มาเรื่อยๆอยู่งวดที่แล้วก็มาอยู่
อาร์มก็มาเรื่อยๆอยู่
แต่งวดที่แล้วสามแปดเขาได้แปดสาม
แม่นบ่
แปดสามอยู่ทางไหนรู้ไหมอยู่ทางพุ้น ทางนู้น
โอ้เดี๋ยวจังไหนค่อยไปเบิ่งกันเนาะ
แม่นเขา
มื้อนี้พี่มาวินมานำครับมาวิน Channel
มาวิน Channel ครับผมมาวิน Channel สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
มาครั้งแรก
ผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับมาฮอดครั้งแรก
เพราะว่าวันนี้เป็นเป็นอ่าถือกระเป๋ามาอย่างนี้เป็นคาเหลนะครับผมนะ
ครับผม อืม
คาเหลเลขาอ่า
อ๋อนึกว่าเป็นทนายให้ผม
คัตนาเลยมามาเว้าความให้เอ้ยเฮ้ยนักวัน
ฮะ
ไฟแช็กแล้วว่ะ
เอ้าก็ถือมาอยู่บางหันเนี่ย
เฮ้ย
มีแต่ไฟจวดอยู่อยู่
อ๋อเอาไฟจวด
อ๋อ
ตรงหน้า
อ๋อไฟจวดไฟจวด
ไม่ขีดจวดไม่อยู่
ครับ
ฮะไฟจวด
ไฟจวด
อ๋อไฟจวดโอเคไปไปไปดูกันไปขอดูกัน
ไปท่านผู้ชม
อ่า
ไปดูกันกัน
ไปขอโชคลาภกัน
ครับผม
กราบไหว้แม่ตะเคียนเงินตะคอง
ครับ ครับผม
ถ้ายัง
ครับผมก็ยังบ่ทันได้หวัดดีท่านผู้ชมนะครับครับสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชมเอ่อที่รักทุกท่านเนาะครับมื้อนี้ทีมงานเอ่อหนุ่มอาร์ม Channel เอ่อหนุ่มอาร์มคนเดิมพร้อม
ครับผม
อาร์มพ่น Channel มาวิน Channel ก็ได้มาขอโชคขอลาภครับที่อยู่อยู่ลำตะคองครับมาหาแม่เอ่อเจ้าแม่ตะเคียนพร้อมทั้งยายลำตะคองเนาะครับ ก็ทีมงานมื้อนี้มากันสามคนเนาะครับ มากันสามคนก็ การถ่ายทำก็สิ
มาน้ำมือใส
ก็สิอ่าตอนนี้ก็ยังสิ ยังบ่ทันได้ ครับยังบ่ทันได้บอกกล่าวเพิ่นนะครับก็ หนุ่มอามพร้อมทั้งอ่า
น้ำหรอ
ในในกระเป๋าเนี่ยครับ
หนามพ่นเพิ่นก็สิได้จุดธูปจุดเทียนนะครับ เตรียม อ่าบอกกล่าวเจ้าแม่ อ่าตะเคียนพร้อมกับยายลำตะคองเนาะครับครับก็ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปบอกกล่าว
นำตรงแล้วอยู่ไหน
อ่าเจ้าที่เจ้าทานเจ้าแม่เพิ่นก่อนนะครับเนาะครับขออนุญาตครับผม
อันนี้ นำตรงเสีย
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ทุกทุกท่าน วันนี้เนี่ยสามหนุ่มสามมุม มันก็อยู่คนละแกกันอยู่ดีแหละครับผมนะครับ แกนู้นแกนี้แกนั้นนะครับผมเนาะ ก็ วันนี้มาถึงที่เจ้าแม่ตะ ตะเคียนยายลำตะคอง
แม่นครับ
งวดที่แล้วท่านผู้ชม อ่าขอพาไปมุกเจ้าไปซ่องเมืองหันนะ แปดสามสามแปดมาเต็มเต็มเลย
อืม
เห็นดีๆขอขอนั่งหมดเขียนดีนะท่านผู้ชม
บ่ได้มานำเนาะท่านผู้ชมเนาะ
กางเกงกางเกงยีนมันมันยืดยากไหมเออ
พอดีบ่ได้มานำกับลุงอามครับก็ถือว่า
ครับผม
มาย่ำใดก็ได้โชคกลับไปฝากท่านผู้ชมย่ำนั้นครับท่านผู้ชม
แม่นครับ อืม
อ่ะ
อ่ะ
อ่าจุดเจ็ดดอก อ่าจุดดอก
เอาวิทเอาวิทตั้งหุ่นเลยเด้อ มันมีหลอดอยู่ตั้งหุ่น ตั้งหุ่นเลยตั้งหุ่น ตัดไป นี่ไปไกลเลยนี่ เออเออ
เออเอา
ไทยเน่
อ่ะ
อ้าว
โอเคครับ
น้ำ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 แดง
แจ้งถึงครับท่านผู้ชม
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเอาวิ
ครับก็
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับมา วันนี้มาขอให้ท่านผู้ชมได้แล้วนะครับผมนะกับเจ้าแม่ตะเคียนตะคองวันนี้เนี่ย จะมาเขย่า เซียมซี เลขธูปแล้วก็มาดูตามจุดต่างๆที่แม่เคยให้ให้เข้าเพื่อบอลเนี่ยได้หมองกงหมองเข้าเพื่อให้ใช้เข้าอีกได้นะกวัน
แมนครับที่ยังก็เกิดขึ้นได้ครับท่านผู้ชม
เออ แมน
มาไกลขนาดนี้ เดินทาง ตั้งใจมาหาแม่ย่ายลำตะคองขนาดนี้ แม่ย่ายต้องให้โชคเฮาอย่างแน่นอนครับแม่ย่ายลำตะคองนะครับ
ครับผม ก็แปลกเลยนะ อาม่าถือได้ปวดหัวเลย
อืม
เป็นหลายเทียแล้วอาวิน
อืม
มาเที่ยวใดผมปวดหัวตลอดเลยตึบตึบตับตึบตับ
นี่แหละครับท่านผู้ชม เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์แม่ตะเคียนอยู่ลำตะคอง
ทุกครั้งเลยเลยสังเกต
มาทุกๆครั้งน้องอาร์มจะเป็นแบบนี้ครับ
สังเกตจากของเลยอาวิน
อืม
เวลาผมมาเนี่ยผมจะปวดหัวเลย ปวดหัวดี
แสดงว่าเพิ่นรับรู้ว่า ทีมงานเฮาสิมาอยู่เด้
แม่นเพิ่นมาหาแล้ว
อืม มาหาแล้ว
เพิ่นยืนอยู่ใกล้ๆแล้วตอนเนี้ย
เพิ่นคล้ายๆกับว่า
เพิ่นบ่ได้อยู่ไกลเลยครับ
เอ้อหน้าคนคล้ายๆกับว่าเพิ่นสิมาลูบหัว
ฮะ อืมแต่มีความรู้สึกว่า
ลูบหัวตบหัวเล่น ตบหัวหัวเล่น
อำปวดหัววิ่นหัวไหม
อืม
แต่แปลได้ไปเหมือนกันมาเป็นเลย
อืม
มาหมอนี่ปวดหัวแบบ
เป็นทุกครั้งเลย
เป็นทุกครั้งเลย อีหลีท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะไปดูคลิปย้อนหลังผมเด้อผมถ้าผมมาที่นี่ผมเป็นทุกครั้งเลยท่านผู้ชม อ่ะ มาเด้อท่านผู้ชม มากราบไหว้บอกกล่าวกับเจ้าแม่ตะเคียนยายลำตะคองไปพร้อมๆกันนะครับผมนะมาเด้อ สาธุเด้
สาธุเด้อ
อ เจ้าแม่ตะเคียนยายลำตะคอง
แม่ตะเคียนใหญ่
ลูกหลานนุ่มอามคนเดิม อัมพล Channel มาวิน Channel แล้วก็ท่องรอ
มาวิน Channel
ท่องแลคนเดิมพร้อมมื้อนี้บ่ได้มานำ
ครับ
มื้อนี้นี่มาขอโชคขอลาภตั้งใจมาหาเจ้าแม่โดยตรงเลย เดินทางมากกว่าหกร้อยกว่ากิโลไปกลับอีกละ
ครับ
อ่า ยังไงต่อล่ะ
<laughs> ตั้งจิตตั้งใจมาหาแม่ตะเคียนยายลำตะคอง
ครับผม
ที่ลูกหลานบ่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์มช่องอภพล Channel กับพี่มาวินถึงเพิ่นจะมาใหม่
ครับ
ครับผม
แต่ผมรู้สึกว่าเพิ่นมีความรู้สึกว่าเพิ่นศรัทธากับแม่ตะเคียนลำตะคอง
ถูก
แม่น
เมื่อมาถึงเรา
ต้องเลยครับ
เราเบิ่งพี่มาวินเราดีใจหลาย
ครับ
อยากให้แม่ตะเคียนลำตะคองนี่รับพี่มาวินไว้เป็นลูกเป็นหลานอีกคนนึงเพื่อเที่ยวหน้ามาขอนำกันเนาะ อยากให้ พี่มาวินหรือผมหนุ่มอาร์มเห็นโชคบางใดก็แล้วแต่เจ้าแม่สิให้เห็นเด้อให้เห็นคักๆจังๆปังๆโลดให้เข่าสามตัวตรงๆ
ครับ
ให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นกำลังรับชมอยู่ตอนนี้
ครับ
ให้เพิ่นได้มีโชคลาภไปกับเจ้าแม่แม่ตะเคียนยำตะคองในงวดของวันที่สิบหกกันยายนหกห้านี่
ถึงยัง
ครับ
ถึงยังปะ
ได้ยิน
เออถึงยังไหว ปัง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  ถึงนี่ดิ
อืม
ที่จะโดนดังแปะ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 เลย
เจ้าแม่เพิ่นรับรู้แล้วครับท่านผู้ขนลุก
ผมได้ยินนะเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยิน
เสียวสันหลังป๊าบเลยครับท่านผู้ชม
ตรงนี้เป็นเป็นตุ่มเป็นตุ่มเลยตรงแขนผม
แม่น เจ้าแม่เพิ่นรับรู้แล้วครับ
ครับ
ปังแท้ครับท่านผู้ชม
งวดนี้เอาจังๆเลยจ้ะแม่เด้อลูกหลานมาตั้งใจขอไอ้หลีขอสักงวดเถอะเอาสักงวดเถอะตั้งปังปังจักเทียนะให้เพิ่นได้ฮือห้ากระโลดให้เพิ่นได้
เนาะ
ฮู้ว่าเจ้าแม่นี่ศักดิ์สิทธิ์ อ่าให้
ให้เพิ่นได้ลืออ่าลือ
ลือ
ลือไปทั่วโลก
แมน
ว่าเจ้าแม่ตะเคียนยายลำตะคองศักดิ์สิทธิ์
แมน แมน
แล้วก็แม่นครับอ่า
ครับผม
ตรงตรงสามโต
ครับ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
เอาปังๆเด้อจ้ะแม่เด้องวดนี้เด้อวันที่นี้วันที่สิบหกกันยายนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เด้อจ้ะแม่เด้ออ่าขอปังๆเลขท้ายตัวรางวัลที่หนึ่งหรือว่าจะจัดแล้ววันที่หนึ่งโลด
แมน
ให้มาโลดเด้อจ้ะแม่เด้อสา
สา
ธุ
รู้สึก เป็น เป็นมีความหวังเป็นเป็นชื่นใจอย่างใดดอกครับท่านผู้ชม
เอาอย่า
คือสิได้โชค
เอาอีกละเนี่ยเป็นปวดหัวแล้วก็หาว
อืม
อีอาวินเป็นดิ
หันมาหันมานี่บ่
บ่อยดิ มาสิมันมามาเถียวได้เป็นเถียวนั่นเลย
อ๋อ
อืม แล้วก็หาว มา ในฐานะ ช่องมาวินเพิ่นมาเป็นครั้งแรก อ่า เดี๋ยวนะในฐานะช่องมาวินเพิ่นมาเป็นครั้งแรก หลังจากขอแม่ตะเคียนแล้วเนี่ย ก็จะกลับไป โบเล่นเด้อเอาสิแล้วเอาท่านผู้ชม
เอาให้พี่มาวิน
อ๋ออ่ะ
เขย่าเบิ่งครับท่านผู้ชม
ไอ้เบิ้งกระยาเซียมซี
ครับ
เพราะว่าฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานแม่ตะเคียนลำตะคองแล้ว
แม่น
ครับ
ขอโชคจากเจ้าแม่รถพี่มาวิน
ครับ
ขอจากเราเลยอธิษฐานเอา
ก็สิ อ่าก็ขออนุญาตอธิษฐาน
ครับ
อ่าขอพรขอโชคขอลาภนำแม่ตะเคียน
เป็นว่าเขาอยู่ เป็นเป็นสองทีแหละทีนี้จริงๆเลย
อ่ายายลำตะคองเนาะครับเนาะ มื้อนี้ลูกหลานทีมงาน
มาผู้เดียวกันที่ละ
อ่า หนุ่มอามคนเดิม พร้อมด้วย
เน้นแน่นแน่นหน้าอก
อัมพล Channel และผมมาวินแชทอ่ามาวิน
แน่นหน้าอก แน่นหน้าอก
Channel ซึ่งเป็นช่องน้องใหม่ครับขอฝากเนื้อฝากโตมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานของเจ้าแม่ตะเคียน พร้อมด้วยยายลำตะคอง อ่าให้ ให้ผู้ขาอ่ามามื้อนี้เนาะครับมาขอโชคขอลาภ ไปฝากท่านผู้ชมทั้งบ้าน ครับ อ่าพร้อมทั้ง เอฟ ซี สุผู้สุคนของทีมงาน
ครับ
อ่าทั้งสามหนุ่มสามมุมนี่แหละครับ
ครับผมท่านผู้ชม
ครับอันใดได้รับอ่ารับอ่ารับโชคลาภโอ้เป่าพิษเป่าถือนุนุบา
ครับผม
ให้ได้รับโชคลาภครับปังปังสามโตตรงๆจากเจ้าแม่ตะเคียนยายลำตะคองครับ
ครับ ครับผม ครับ
ให้สงสารลูกหลานนะครับสงสารลูกหลานที่มาขอโชคขอลาภ
ครับ
นำเจ้าแม่ให้ได้โปรดผาย อ่าให้ลูกให้หลานได้ไปฝากไปต้อน ท่านผู้ชมทางบ้านพร้อมทั้ง เอฟ ซี สุผู้สุคนที่อยู่ทั่วโลกที่รับชมอยู่ขณะนี้เนาะครับ ให้ได้หมานหมานปังปังเฮ่งเฮ่งรวยๆกันสุผู้สุคน ครับกสิขออนุญาตเสี่ยงเซียมซี่เพื่อเอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง นำแม่ตะเคียนพร้อมทั้งยายลำตะคองนะครับครับขออนุญาตนะครับ สา
สาธุเด้อครับ
ธุ
หมายแรกครับผม
ไม่แรกครับท่านผู้ชม ได้หมายเลขสองครับ
สองครับ
หมายเลขสองครับ
สาธุ นี่
หมายเลขสองครับ
นี่คือแม่ตะเคียนยายลำตะคองเพิ่นให้แล้วเนาะครับ
สองครับ แมนครับ
ครับไม่แรก
หมายเลขสองครับ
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 ครับ สาธุ
หมายที่สองครับ
หมายที่สองครับได้หมายเลข
หมายเลขแปดครับผม
แปดครับ
สา
หมายเลขแปดครับ
ธุ
แปดครับ
ครับ
หมายเลขแปดครับ
นี่คือเลขแม่เจ้าแม่ตะเคียนยายลำตะคองเพิ่นให้เป็นสองแปดแล้วนะ
ได้มาเป็นสองแปด
สอง
ครับ
ครับเอามาลุ้นไม้สุดท้ายกันครับว่าจะได้เลขตัวใดครับท่านผู้ชม
แปดนะครับ
สาธุ
หมายเลขเจ็ดครับ
สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด หมายเลขเจ็ดครับสองแปดเจ็ด หมายเลขเจ็ดครับสองแปดเจ็ดครับ
เฮ้ยยังหมดขายังหมดขา ยังหมดขาว่ะ
แปดเจ็ด
ครับนี่คือเลข เจ้าแม่ตะเคียนยายลำตะคอง
สองแปดเจ็ด
ยังหมุนขาว่ะ
ให้นะครับตัวที่สามเหมือนกัน
หวยมันขี่เข็บ
หมายเลขเจ็ดนะครับ
เอาวิทย์มาอียังหมุนขา
ขี่เข็บนี่แล่นปวดพลาดปวดพลาดไปเลยเด้
ตกใจหมดด้วยมั้งเอามา เฮ้ย อ่ะ
อ่ะขยับเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
มาท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูตามจุดต่างๆ
ได้ เนี่ย
ตามบริเวณ ทั้งทั้งต้นเจ้าแม่ตะเคียนไปตรงนู้นเลยที่ว่าแปดสามอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพาไปดู
ครับ
มีแปดมีสามเพราะว่าเลขมันชัดมาก
ครับ
โอเคไปครับผม
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ไปครับท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวไปเบิ้งเลขน้ำกันเนาะครับเลขน้ำเจ้าแม่ตะเคียน
ไปห้องอาวิน
ครับครับไปไปโนบาไปครับผม
ไปไปครับ
อ่าเดี๋ยว
ไฟฉายแย่งไปพูดเด้อ
ครับผม
แวะมากราบไหว้
แย่งแย่งไปกันแย่งไปกันแห่งมีไฟฉายอันเดียวอยู่วันละเดียวได้นี่วัน
ครับ
อืมเดี๋ยวเด้อ
เออ ครับ
กล้องหน้าคือบริษัท
อ้าว
อ่ะ
ไปยัง
เดี๋ยวเด้อครับ
ไปยังนะคน เอ้าผิดพลาดทางเทคนิค เอาแล้วที่นี่ มาที่นี่ต้องกำพ้นเกิด
ไปครับท่านผู้ชม
เกิดการติดขัดนะวะอ่ะ
ครับ
เอา
อ่ะโอเค แต่ว่าระวังตะขาบด้วยมันนั่นแลนสวดมามึงนี่แหละ
ผมยานตะกี้เฮ้ย
เกือบไป
โอ้
โอ้ยบักระเบิดกลับบักยางไงเลยเกือบไป
ระเบิดกลับ
อันตรายครับ
โอ้ยเห็นว่าไฟฉายตกมากก่อนเกือบเหยียบกับระเบิดเพิ่งหันนี่
ครับครับ
ไปท่านผู้ชม
โอ้ยอาวิน เกือบเหยียบกับระเบิดเห็นมั้ยนะ
เออ
นี่กับบักยางไงเลยนี่
ท่านผู้ชม
อย่าไปอย่าเหยียบหัวเพิ่นได้
อ่า
อ่าเบิ้งนะครับ
มามามายางมา
ครับครับตามไปครับท่านผู้ชม
ยางมา
ตามไปครับตามนุ่มอาม
เอ้า
ครับ
นี่
อ่าอำพ้นไปครับ
เป็นยัง ผมจะพาไปดู
เบิ้งอะไรครับ
ไหนไปดูถ่ายกล้องบน
ครับ
อืม คือค่ายเลขเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ค่ายเลขสี่เนาะ สี่ศูนย์สามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
แปดที่สาม
อันนี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าผ่านแล้วก็อยากแวะเบิ่งจักหน่อย
แปดที่สาม
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเลขแปดสามน้องอ่ะ
อืม
มีแปดมี
เอ้า
สามมีแปดมีสาม
เบิ่งเอาฟิล์มมาพี่
น้ำพุ่น
แปดสาม ไอ้ตรงครับ
เดี๋ยวนะครับ
ไหนไหน ผมไม่เห็นนะครับ
ท่านผู้ชมเห็นป่ะครับเห็นเป็นเลขตัวใดครับ
ใส่หน้าเบิ่งน้ำแน่
เด่นยี่แปดยี่สามเนี่ย
อ้าว
เป็นซีป่ะครับ
อ่า
เลขมองนี่เข้าตลอดเลยน้องอาม
แมนแมนขอตลอดเลย ขอบคุณเบิ้งเลย
เป็นอืมเป็นตัวใดท่านผู้ชมครับ เบิ้งพิจารณาเบิ้งนะครับ ผมผมขันกลางคืนมากผมสายตาบ่ค่อยดี ครับนี่แหละครับ
มีสามมีแปดมีหนึ่งมีหก
เป็นซีป่ะครับเป็นซีเป็นเก้าป่ะครับ
ว้ายแต่กวน
เป็นซีเป็น
อันไหนอ่ะ
เกีย
เก้า แต่ตัวสุดท้ายผมบ่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ผมบ่แน่ใจ เป็นซีศูนย์บ่หรือซีเก้าตัวสุดท้ายนี่เป็นหาบ่ครับ ซีเก้าหาหรือซีศูนย์หาบ่ครับ ครับ
คนมีเสียง
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมครับผมอ่ะไปเดี๋ยวตามนุ่มอามครับ อ่า อำพ้นไปนะครับ ผลงานไปทางด้านหลังแล้วนะครับ ครับครับไปนะครับ นะครับ ครับเบิ่งนะครับ
โอ้แม่นี่หลีครับท่านผู้ชม
ครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นเป็นเลขจอมเป็นเป็นจอมปลวกขึ้นขึ้นไว้ครับผม
อืม อ่า
แม่น
แล้วก็หนึ่งข้าง
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมผมตั้งให้ไหมครับ
ชัดเจนชัดเจน เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวด้วย
เอาคอยจะเบิ้ง
อืมอ่ะ
โอ้ย
เอาระวังหัวท่านอนุบาล
เอ้ย
โอ้ชัดๆเลย
ระวังหัว
เบิ้งบ้างเถอะเบิ้งพุ่นน่ะ
อ่า อ่าอ่าครับครับ
หมดกันไปไปกินเฮ้า
ตอนนี้ครับ นุ่มอามกับ
กำลังสวนเสียกันอยู่
อัมพล Channel เพิ่นกำลัง
ห้าศูนย์หนึ่ง
อ่า
ตัวนี้มันมาเดียวกัน
จับเบิ้งเลขเนาะครับ
แม่นครับนี่
อยู่
ชัดเจนปะ
แม่น
อ่าอยู่ใต้เงา ครับใต้เงาเจ้าแม่ตะเคียน
ฮะ ใต้เงาเหรอ โอ้โหใต้เงา
โอ้ ย
อ่ากาพระ
นี่ต่อไปครับท่านผู้ชม
ครับ
นะเดี๋ยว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 
ใต้รากครับโคนโคนรากเจ้าแม่ตะเคียนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอมุดก่อนนะท่านผู้ชมนะ
ครับ ขอมุดอะไรครับมุด
มุดนี่แหละ นี่ครับท่านผู้ชมห้าศูนย์หนึ่ง
ครับ อ่าครับ
แม่ยายลำตะคองเอ้ย
ตอนนี้ก็เบิ้งนะครับนี่
มือขอยไถมือขอยไถ
ลูกหลานเดินทางมาไกลเด้
โอ้ยนุ่มอามเป็นทุ่มเทครับนี่
อ
ครับ
ก็ใส่โชคมองไหนก็เห็นคักๆจังๆปังๆเลยเด้อ
ตรงนี้จะเห็นเป็นสองห้า สองห้า
ผู้หูแก้งตาทิพย์คือเจ้าแม่ตะเคียนพร้อมทั้งยายลำตะคองมื้อนี้ก็
สองแปดห้าแปดแปดห้าแปดห้า เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไป
ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อครับ ทั้งสามช่องมื้อนี้ได้มาขอทายถ้ำขออนุญาตทายถ้ำขอโชคขอลาภ
ใครดูตรงนี้ได้ นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อ่าเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งให้ตรงตรงปังปัง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะท่านผู้ชมนะ
อ่าให้เอฟ ซี ท่านผู้ชม
อ่า ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงรวยนะครับ
ที่รับชมอยู่ทั่วโลก ให้เฮงเฮงรวยๆกันทุกผู้ทุกคนในเด้อเจ้าแม่เอ้ย
เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม
สาธุสาธุสาธุนะครับ
อ่าท่านผู้ชมเห็นแล้วก็
ครับ
คืออิงอิงไว้
ตอนนี้นุ่มอามครับนุ่มอามเพิ่นกำลัง
อ่าเห็นไหม
อ่าซูมเบิ่งตัวเลขให้ท่านผู้ชมนะครับ
ผมผมหลีแสงให้ดูนะ
ใน ในช่องนุ่มอามคนเดิมนะครับ ครับ ครับจังช่องอามพ่นนี่ก็
ครับ
กับบ่ได้ละสายตาในส่วนอ่าส่วนเลขคือกันครับนี่เพิ่นกับเบิ่งเพิ่นกำลังเพ่ง
ซองหาเลข ซองหาเบิ่งครับท่านผู้ชม
เพ่งเล็งเบิ่งอยู่ครับ
เพื่อ
ครับ
แม่ยายลำตะคอง
ครับ หลังจากเพิ่นเบิ่งแล้ว
เพิ่นเพิ่นเป็นคนผู้งามนะครับ
ผมก็จังสิได้เข้าไปเบิ่งนะครับเข้าไปเบิ่งให้ให้พี่น้อง
เพิ่นสิให้โชคเฮาอย่างแน่นอนผมเชื่อจังซั่นนะผมมีมีความรู้สึกว่า
อ่า เอฟซี ทุกผู้ทุกคนได้รับชมนำกันเนาะครับ
แม่ตะเคียนสิให้โชคครับ ซองไปก่อน
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ตะเคียนยายลำตะคองเพิ่นสิให้เฮาเห็นจังๆป
ครับ มองนี้มองันี้
งๆเลย
ถามพ้นเห็นอะไรบ่ครับ อ่า ในส่วนตรงนี้
เอ๊ะ
ผมไม่รู้จริง
โอ้
ตรงนี้
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม
เห็นไหมท่านผู้ชมไหม
ครับครับ
ผมมุดมุดมายังไม่ได้เลย
ที่มาวินล่องล่องหันไอ้ไฟไปทางอื่นมั้ง
อ่า ครับผมอ่ะ
ตรงนี้คือจุดเดิม
เห็นไหมครับ
อืม ก็ยังบ่ชัดอยู่ท่านผู้ชม
ก็คือนี้
ครับ
ขอวัดก่อนนะ ขอต้องออกก่อน
อืมบ่เป็นหยัง
อืม
เดี๋ยวเบิ่งหม่องใหม่
ครับผม เออ
แล้วนะ
ช่วงข้างล่างบางหันน้ำพ่นได้เห็นไป เห็นเลขไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ ได้ตัวใดครับน้ำพ่นทางข้างล่าง
เอ้ผมพาเอ้ยบ่แม่นผมมาเบิ่งที่น้องอามมาของวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแปดสามมันมี
อืม อ๋อ ครับ
ตรงนี้แปดที่สาม
มีแปดมีสามนำ
ครับ
ครับมีแปดมีสาม
รอบนี้ก็ยังยังแปดสามอยู่บ่ครับ
แม่น
อืม ครับครับ
ไป
ครับ
เบิ่งขนาดยางออกมันขนาดเออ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 
เอาเนาะครับ ครับ <laughs> เอานุ่มอามไปยังคือเสียง เออเออ
อืม
โอ้ย
<laughs> เอา อ่านุ่มอามเพิ่นออกมาแล้ว
ไปย่างมันไปเรื่อยๆมัน
แล้ววันนี้ผมก็จะขออนุญาต ลอดใต้ฐานครับ
ลอดใต้ฐานนะครับไปดูนะครับเออ
ฐานเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
ผมก็จะเดินดูให้ท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้ไฟฉายลืมเอามานะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเจ้าแม่นะครับ
เบิ่งไปน้ำ
แต่ไป
ขออนุญาตนะครับ
กันเด้อครับท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรนะครับนิดหน่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะ
ขออนุญาตนะครับ
เบิ่งไปน้ำกันครับเบิ่งไปน้ำกัน เพื่อที่เห็น ไป
หน้าหน้า
อืม ใช่ครับช่วงเบิ่ง ขอให้แม่ยาย
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดครับ
โชคเห็นลาภตรง
เบิ้งเอาได้ครับนี่ อ่า เบิ้งมั้งครับเบิ้งจะ อ่าผมที่ซูมไกลๆเบิ้งนะครับ <coughs> ขออนุญาตครับแม่ง แม่งบินเข้าปาก <coughs> ขออนุญาตครับ ขออภัยครับผม เห็นเป็น แปด ครับ เห็นป่ะครับท่านผู้ชม ผมเห็นเป็นแปดละตัวหนึ่งครับ มีศูนย์ตัวหนึ่งครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าท่านผู้ชมสิเห็นเป็นตัวใดเนาะครับ มีสี่ตัวหนึ่งครับ ครับ อันนี้นี่นี่มองจุดนี้เนาะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมาทางนี้ก่อนครับมีอันใดแม่บ่ อ่าท่านผู้ชมครับเบิ้งนะครับผมสิ ซูมให้เบิ้ง สิโดนๆแน่ว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด ครับ นี่แหละครับแต่ว่าผมสิเห็นแต่อยู่หม่องนี้แหละครับเลข อ่าครับ เห็นไหมครับ เอานะครับ <coughs> ยับมาอีกมองนึงครับนี่ มองนี้ ผมเห็นเป็น ชัดเจนขึ้นขึ้นยังคักเลยครับมองนี้ ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ เป็นเจ็ด แม่นบ่ครับท่านผู้ชมเป็นเจ็ดตัวแรกเนาะครับ เจ็ดตัวแรก ครับ เจ็ดตัวแรก ตัวที่สองเป็นเลขสี่แม่นบ่ครับท่านผู้ชม ตัวที่สองเป็นเลขสี่ ตัวที่สองเป็นเลขสี่เนาะครับ ส่วนตัวที่สามนี่ เป็นสามหรือเป็นสองนี่ครับ เป็นสามหรือเป็นสองนี่ครับตัวที่สาม เป็นเจ็ดสี่สามหรือเจ็ดสี่โอ้ยโอ้ย ฮะ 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 ไม่ยังไม่ยังไม่ยัง
เอายังเอามาเด้อ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ไป เอามาเด้อมาเลย
ฮะ
เอาเครื่องแป้งมัน
ท่านผู้ชม
เอายังมาเด้อวันนี้นี่ โอ้ยมันเข้ามาเลยบางนี่ โอ้ยเอาวิน
ฮะ
แห้งวะเห็นมัน
แห้งแห้งไม่ยังไม่ยัง
ชัดชัดเลยเด้
โอ้ย
ชัดชัดเลย ช่องมาวินเพิ่นเพิ่นกำลังส่องอยู่
โอ้ยโอ้ย ครับ
ว่าอาจจะชัดเลยได้ยินชัดเลย สองหูเลย
โอ้ยผม
สองหูเลย
โอ้ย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 
นักวันสองหูเลยนักวันอย่างนี้หมดเลย
เอ๊ะน้องอามน้องอาม
ไอ้หยังบนนี้เราอาวินบนนี้
มันเป็นเลขบ่หนู
เดี๋ยวกองกองชัดว่ากองชัดป่ะเด้อ เออมันมันมันก็มาบน อ่ะไป
เอ๊ะมันเลขตัวไหนครับ โอ้ชัดเลยหยุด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 แค่นั้นหยุดแค่นั้น
ฮะ
พี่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 
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาจองพ่นมันกำลังรุ่นเลขครับที่โต๊ะเครื่องแป้ง
เอาเอาเอาไฟมาหนิเบิ้งเอาไฟมาหนิเบิ้ง
โต๊ะเครื่องแป้ง อ่ะอ่ะได้ครับ เอาเลยครับ ที่โต๊ะเครื่องแป้ง ครับเอาเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งน้ำกันนะครับเบิ้งน้ำกัน อ่า
เดี๋ยวได้ครับท่านผู้ชม
ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ้งไม้ตัวนี้ให้ทางช่องอำพ่นเพิ่นเบิ้งก่อน ครับ เป็นยังไงครับ
โอ้โหเดี๋ยวได้ครับท่านผู้ชมเด้อ
ครับ
เห็นหรือว่า
น้องอามน้องอามน้องอามเลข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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งหันเรียนเกือบมาทัน
นี่นี่ชัดๆเลยครับท่าน
อืม
เพิ่งหาวินตกใจเลย
ผู้ชม
อืม
ยัง
เลขเนี่ย
เลขขึ้นไหนละเลข
เดี๋ยวต้องหาผมหันหรอก
เอาคน แม่น
เห็นบ่เห็นบ่ บอกง่ายหยุดเด้อ
ครับ หนุ่มอาร์มกับเอ่ออำพลเพิ่นกำลังเบิ่งตัวเลขอยู่ในโต๊ะเครื่องแป้งเนาะครับ
เพราะว่าต้องแจ้งไฟก่อน ตามเห็นบ่ เนี่ยเบิ่งกล้องน้องอาม
ครับ ผมนะครับที่นี่
ชัดเลย
แปดเจ็ด
แม่ตะเคียนเพิ่นเพิ่นให้เลขอยู่โต๊ะเครื่องแป้งเนาะครับตอนนี้เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะครับเดี๋ยว
แปดเจ็ดหนึ่ง
ให้หนุ่มอาร์มกับ
เลขถึงแป้งครับแม่ตะเคียนยังจะคล้องครับท่านผู้ชม
อ่าอำพลเพิ่นเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะครับ
แปดเจ็ดหนึ่ง
ผมจะได้พาท่านผู้ชมไปเบิ่ง ได้ยินว่าแปดเจ็ดหนึ่งนะครับ
แต่ว่าเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งแหละน้องอาม
ผมได้ยิน อำพลว่า
ไปท่านผู้ชม
แปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่งพนะครับ
เครื่องแป้งขนาดนี้
ครับ
เอาวิ
มาแน่นอนครับท่านผู้ชม
ครับ
เบิ้งในตัวเขาขับต่อ
ไป
บ้างหันบ้างหันเอา
เดี๋ยวมาเบิ้งเลขธูปกันครับท่านผู้ชม
ครับครับ ครับ
เอาเฝ้าโซ่
เอานะครับ
อ้าวละกวาน
ขออนุญาต
ไปเบิ้งเลขธูป
ครับครับ
เออวันนี้ดิทูบ
นี่ลองเบิ้งเบิ้งพี่
เดี๋ยวเบิ่งโต๊ะเคียงแป้งครับมาท่านผู้
แตกทูบแตก
อ้าว
ชม ท่านผู้ชม
เสียงคอยทดลบเตือนกวน
ธูปแตก แตกทะลุแปด
ฮะ
เอา
เก้าแปดห้าครับผม
เสียงน้องอามไข่ไข่พี่มาวินเราใกล้จะไปน้ำกันแล้ว
อ่า
อืม
มาเสียง
อ่ะธูปแตกธูปแตก
เสียงจะมาวินอ้าวสวัสดีโอ้ยเสียงนะ
ป้าท่านผู้ชมแท่งขึ้นมาขนาดนี้
ท่านผู้ชม
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้าครับท่านผู้ชม
เก้าแปดห้าครับท่านผู้ชม
ทูบแตกด้วย ทูบแตกใจใจกลางเลย
ธูปแตก แตกกลางปางแตกครับท่านผู้ชม เก้าแปดห้า
อุ้ยไฟดับไฟดับไฟดับครับไฟดับเดี๋ยวเปิดไฟครับเปิดไฟกล้อง
เก้าแปดห้า
ครับ เดี๋ยวมาล่าแม่ตะเคียนแย่ล่ำตะคอง
เห็นบ่ครับท่านผู้ชม
โอเคครับตามนั้นนะครับผมท่านผู้ชมโอเคครับ
เป็น แปด
พี่มาวินเห็นปะ
เจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง
เออเออเอา
เออแปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเห็นอยู่ครับแปดเจ็ดหนึ่ง
เห็นปะเห็นปะ นั่น
นั่นเออนี่นี่นี่
นั่น โอ้ชัดเลย
ไฟมาซองอีกแปดเจ็ดหนึ่งชัดๆเลยนี่
อ้าว
ชัดเลยแปดเจ็ดหนึ่ง
แล้วมันมีตัวสุดท้ายอีกนี่ตัวนี้เป็น
คล้ายๆเลขแปดเนาะ
เลขแปดแมนครับแมนครับนี่
แปดเจ็ดหนึ่งแปด
แปดเจ็ดหนึ่งแปดเลขสี่ตัวเลขท้ายแล้วที่หนึ่งบ่ครับนี่
แม่น
โอ้สาธุเด้อสาธุสาธุสาธุแม่ใหญ่รับแต่ข้อขอบต้องเออเจ้าแม่ตะเคียน
อ่ะ โอเคสาธุแม่ยายตะคอง เดี๋ยวมาล่าแม่ยายกันเนาะ ไปท่านผู้ชม
ครับผม เอานะครับเอาไปเบิ้งเลขธูปก่อนนะครับพอดีผมท่านได้เบิ้งเลขธูปธูปแตกอีกแล้ว
ธูปแตกธูปแตก ธูปแตกเบิ้งเลย
ทูบแตก
ครับ ครับท่านผู้ชม
ธูปแตกครับท่านผู้ชม ธูปแตก
เป็นเก้า แปด ห้า
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
มันปะ
แมน
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้าครับท่านผู้ชม ปังแท้ปังแท้แตกกลางขนาดนี้ ชัดๆเลยครับท่านผู้ชม
อื
เก้าแปดห้า
โอเคครับผม
ม
เดี๋ยวมาล่าแม่ยายลำตะคองกันครับ
โอเคครับผม
เอาตามนั้นนะครับ
ตามนะครับผม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับท่านผู้ชม
ส่วนบุคคล โอเคครับ
ครับผมเดี๋ยวมาล่าเอ่อเจ้าแม่น้ำกันนะครับตอนนี้ก็สิขอเดินทางครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมที่ได้เห็นกันไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมว่าหันเกือบเลยมาท่าน
ครับ เนาะ
ตั้งฝากฟาวแลนหามันดีแล้วก็เหยียบกับระเบิดเกือบเหยียบกับระเบิดสองกล่อง
คำมาเป็นแนวอื่นนี้
เออ
ย่ำเว้นนั่งแจงหูแจงตาแต่ว่า
แมน
หัว
คำมานี่
ผมเหยียบคอ
นั่น
เอา
เรา
เอาวิน
ฐานฐานผมกำลังซองเบรก
ช่องมาวินช่องมาวิน
ซองเหล็ก
มัวจะซองอยู่พอซองปุ๊บ
อ่า
ตึงปุ๊บอันนี้อันนี้กำลังกำลังสิออกมาดิดิกำลังสิออกมาซองมาดิดิ
น่าก็เห็นอยู่เห็นน้องอามแลนอยู่
เพราะ
อ่า
ทีนี้วายบอยู่แล้วบอยู่แล้วไปเรียนดีจ้า
แลน ห้องเสียงหลงโค้งมาพี่
อ่า
เออ
ตัวครับท่านผู้ชมนี่ จักเสียง
วัดวัดน้ำตั้มเกือบเหยียบกับระเบิด สองกอง เออไปว่าผู้ใดไปว่ากับระเบิดไปสองกองอยู่เหมือนกันเกือบเหยียบ
พญางัวใหญ่เหรอ
โอ้โห
อย่าไปเหยียบ
พญางัวใหญ่เหรอครับ
ไปเหยียบง้อเพิ่นบ่ได้เลยครับ
ถ้าเหยียบออกมานะกินหึงมันเลยโอ้โห
ระเบิดแตกเลย
เออนะครับท่านผู้ชมนะ
ครับ
อ้าวโอเคครับ
กะ
ก็มันก็จะดึกแล้วนะท่านผู้ชมนะผมก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้าว่าจะไปสถานที่แห่งไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันหนุ่มอาร์มคนเดิมอาร์มพล Channel และมาวิน Channel นะครับผมนะติดตามไว้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ไปขอโชคลาภถึงไหนถึงกันนะครับท่านผู้ชมก็ มีอยู่แค่นี้เนาะ
ครับ
ไม่มีอย่างหลาย
มาขอให้แล้วครับท่านผู้ชมกับแม่ตะเคียนในลำตะคองงวดของวันที่สิบหกกันยายนปีหกห้า
อืมนะครับ แมน
ขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นี่มีโชคลาภกันทุกท่านทุกคน
อืม ครับผม
ครับผม
ครับทิ้งท้ายสิบหก
ก็ ครับ
กันยา สองห้าหกห้า
หกห้านี้นะครับ
ครับ
ให้รวยๆปังๆสาม
ครับผม
ครับ
โตตรงๆสุขหูสุขคนทั่วโลกนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โชคดีครับเฮงเฮงรวยๆเหมือนเดิมตามเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เฮงๆรวยๆครับ ครับผม